พวกเราเลยสั่งสม สั่งสมอารมณ์ สัญญาอารมณ์ สังขารอารมณ์ สัญญาอารมณ์ สังขารอารมณ์ สัญญาสุข สังขารสุข สังขารนอก สังขารใน มันจะเป็นสังขารในได้ มันต้องเกิดจากสังขารนอก อย่างพวกเราขนควาย สั่งสมสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ออกมาบวชในพระศาสนา ซึ่งคนทั้งหลายทำได้ยากยิ่ง จัดอยู่ในหมวดหมู่ธรรม ทำได้ยากยิ่ง แต่พวกเราทำได้ เมื่อเราทำได้เราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เราไม่ได้โง่อยู่ ประถมมัธยมแต่เราก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ปวส ปวส เรานำสังขารเหล่านั้นมาเป็นกุศล เป็นบุญ เป็นกุศล อย่างพวกเราได้สั่งสมอบรมตนกลายเป็นพระพุทธเจ้ากลายเป็นพุทธสถานกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ศาลาก็ตาม มันเป็นสัญญาตัว สัญญาสุข สัญญาธรรม สัญญานอก สัญญาใน สังขารนอก สังขารใน ทีนี้นะสิ่งที่เรากระทำสิ่งเราที่เราบำเพ็ญที่เป็นรูปธรรมแล้วมันกลายเป็นนามธรรม มันกลายเป็นนามธรรม มันกลายเลยเป็นสัญญาใจ สัญญาความดีทั้งหลายที่เรามี สังขาร สังขารอารมณ์ สังขารทั้งหลาย ทั้ง สังหลาย สังขารคุณงามความดีทั้งหลายที่เรามีค่ะ ก็ล้วนแหละ แล้ว แล้วแต่เรา เราอยู่กับธรรมเหล่านี้นะ ในปัจจุบันที่เป็น อ่า พรหมวิหาร หรือว่าวิหารธรรม วิหารธรรมคือว่าที่อยู่ คือวิ คือวิหาร ถ้าอย่างนั้นก็เป็นสัญญาแห้ง สัญญาเหือด สัญญาแห้ง สัญญาแล้ง สังขารเหือด สังขารแห้ง สังขารแล้ง ไม่เป็นปุญญาภิสังขาร ไม่เป็นสังขารที่เป็นบุญ เอ๊ะ อันนี้อยากขยายทำความเข้าใจทำไมครูบาอาจารย์ถึงอยู่ อดอยู่ทนอยู่ได้นาน เหตุ เพราะว่าเพิ่นเริ่มต้น เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย ยกตัวอย่างเราไปปลูกต้นไม้อย่างนี้นะ เราทำทุกวันนี้ก็เหมือนมันง่าย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อน อาจารย์เข้าใจเมื่อก่อน โอ้ยรถซ้ำรถสิไปเอาต้นไม้กับบ่มีเด้ จ้างเขาจะได้สนิพันหนึ่งแต่พันหนึ่งเอาเงินพันมาแต่ใส่แล้วนี่ ไปจ้างรถมาบัดนี้ ไปจ้างรถพันหนึ่ง ก็มาขุดก็เมื่อยปลูก เมื่อยปลูก เมื่อยขุด เมื่อยปลูก บัดแต่ว่าแต่มันเป็นสัญญาเด้ มันเป็นสังขาร เป็นวิญญาณ เป็นเวทนา ฝังอยู่ในดิน สิ่งที่เราปลูกเราฝังมันฝังอยู่ มันฝังอยู่ในดิน เมื่อมันฝังอยู่ในดิน ก็สิ่งเหล่านี้แหละ ฝังอยู่ในดิน สิ่งเหล่านี้แหละ ที่มันเป็นวิหารธรรมของพวกเรา ถ้าเป็นจิตดวงอื่น เขาไม่ได้สั่งสมทานศีลภาวนา ไม่ได้เคยสั่งสมอะไร ไปอยู่วัด มันก็เป็นวิญญาณแห้ง สัญญาก็แห้งๆ สัญญาก็ร้อนๆ สัญญาเก่าๆ สัญญาใหม่ที่อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ที่ภาวนาก็ไม่ได้มี สังขารใหม่ที่มันปรุงมันแต่งเรื่องดีๆก็ไม่ได้มี วิญญาณที่มันชุ่มมันชื้นก็ไม่มี เวทนาคือสุข กลับเกิดตอนนั้นก็ไม่มีอีก ทำไมมันถึงอยู่ยาก ทำไมถึงอยู่ไม่ได้ อยู่ในพระศาสนา ก็ได้ย่นย่ออยากให้พวกเราเข้าใจ เข้าใจเห็นสัจจะ เห็นสัจ เห็นสัจธรรมตรงนี้ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่ละคนที่จะอยู่ได้ก็ไม่ใช่อยู่ลอยๆ อยู่ได้เลย ก็อยู่ลอยๆไม่ได้เด้